กันไปหนึ่งเพลงนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับเพลงนี้ก็เดี๋ยวมีแขกพิเศษนะคะหนึ่งสาวมาเล่นเบสกับเราด้วยในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับบุ๊กหน่อยค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยน่ารักเนาะ อยู่กับฉันแล้วเหมือนฉันเป็นยักษ์แล้วเขาเป็นแบบ มนุษย์ ขำอะไรขนาดนั้นล่ะมันเข้าไม่นะ <laughs> เออเขาน่ารักเนาะแกดูสิ จริงๆมันมีเรื่องมันมีข้อดีของผู้หญิงตัวเล็ก ที่หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าเออเราเป็นคนผู้หญิงเกิดมาแบบตัวเตี้ยทำไมเราไม่เกิดแบบตัวสูงบ้างเราไม่ชอบใจที่ตัวเล็กเลยน้ำก็ขอ มาบอกสำหรับความรู้สึกของคนตัวสูงที่รู้สึกว่าอยากเป็นคนตัวเล็กเพราะว่าคนตัวเล็กอะมันดูแบบตะมูตะมีน่ารักค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเรามีแฟนเนี่ย มันก็จะดูเป็นแบบตัวเล็กของใครสักคน สำหรับดิฉัน <laughs> ถ้าดิฉันมีแฟน พี่ขำอะไรขนาดนั้น เอาประสบการณ์ชีวิตที่มีนะ ไซส์เท่ากันน่ะ เธอเข้าใจไหม ตัวเท่ากันกับแฟนน่ะ มันก็เป็นอะไรที่แบบเศร้าๆนิดนึงนี่คือคนมันเป็นเรื่องราวของคนตัวใหญ่ ที่อิจฉาคนตัวเล็กตะมุตะมีนะคะฉะนั้นใครตัวเล็กตะมุตะมีไม่ต้องเครียดในตัวเองนะก็มีข้อดีเช่นเดียวกันนะคะโอเค ตะมุตะมิ พร้อมนะ สำหรับวันนี้นะคะเพลงสุดท้ายของพวกเรากับเพลงนี้ โกเมนาไซค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว อากาศร้อนมากเลยแต่ทุกคนห้ามกลับนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีน้องเมฆแจ็ค What's up และพี่ๆ ETC ด้วยในค่ำคืนนี้นะคะ เกิดมาเป็นแบบนี้เป็นคนแบบนี้รู้ไหม ให้เป็นยังไงไม่เข้าใจไม่รักก็ไม่เป็นไร Please love me for who I am ไม่ดูเป็นคนแสนดี บางทีก็มีเสียงดัง ไม่เป็นอย่างนางเอกหนังของใครต่อใคร หน้าตาก็ธรรมดา รองพื้นก็ไม่ค่อยทาไม่เคยพูดจาขาต้องขอให้รู้คงไม่ถูกใจก็รู้คงจะขัดใจก็รู้แต่ว่าฉันก็ไม่สนใจ เกิดมาเป็นแบบนี้เป็นคนแบบนี้รู้ไหม ให้กลายเป็นคนแบบไหนก็คงต้อง say goodbye ให้ต้องเกลียดตัวเองใช่ไหม ต้องดีต้องงามแค่ไหน อะไรทำไมไม่เข้าใจถ้างั้นก็ไม่เป็นไร Please love me for who I am บางทีก็มีขี้วีน บางตอนก็ยังขี้ลืม บางวันก็โมโหหิวตั้งขอให้รู้คงไม่ถูกใจก็รู้คงจะขัดใจก็รู้แต่ว่าฉันก็ไม่สนใจ เกิดมาเป็นแบบนี้เป็นคนแบบนี้รู้ไหม ให้กลายเป็นคนแบบไหนก็คงต้อง say goodbye ให้ต้องเปลี่ยนตัวเองใช่ไหม ต้องดีต้องงามแค่ไหน อะไรจะไม่เข้าใจถ้างั้นก็ไม่เป็นไร Please love me for who I am Solo ขอเสียงปรบมือให้กับลูกหวายหน่อยค่ะ และมือกลองของเรา น้องตาลตาบี มามามา เกิดมาเป็นแบบนี้เป็นคนแบบนี้รู้ไหม ให้กลายเป็นคนแบบไหนก็คงต้อง say goodbye ให้ต้องเกลียดตัวเองใช่ไหม ต้องดีต้องงามแค่ไหน อะไรทำไมไม่เข้าใจถ้างั้นก็ไม่เป็นไร Please เกิดมาเป็นแบบนี้เป็นคนแบบนี้รู้ไหม ให้กลายเป็นคนแบบไหนก็คงต้อง say goodbye ให้ต้องเปลี่ยนตัวเองใช่ไหม ต้องดีต้องงามแค่ไหน อะไรทำไมไม่เข้าใจถ้างั้นก็ไม่เป็นไร Please love me for who I am ขอบคุณค่ะ ขอทุกคนหยิบขึ้นไปนะคะถ่ายรูปกันก่อนนะคะ จะไปเก็บของนะทุกคนนะ โอเค ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เดี๋ยว นั่งไหม ต้องนั่งเปล่า โอเคนะทุกคน หนึ่ง สองสามเย้
เกลียดอะ